จัตุรัสแห่งศรัทธาพนาสิน
นั่นไหม ขอสักหน่อย ขอสักหน่อย ขอสักหน่อยนะ
ลงบนม่านเมฆิน ควบแน่นรวมตัวกันจนกลายเป็นเมฆฝรั่งเศส
ขยับ ขยับ ขยับเมฆหน่อย เมฆอยู่ไม่ตรง
อัศจรรย์พันบรรเจิด เปิดเมฆา
ลม ลม
เป็นบทประพันธ์โดย
ปีนี้สูงเท่านี้ ปีหน้ายาวสูง
ค่ะ บทประพันธ์โดย
ปีนี้สูงเท่านี้ ปีหน้ายาวสูง
ค่ะ ยินดีต้อนรับอีกครั้งค่ะ
ยกเว้นว่าตอนกินบนเครื่องบินนะ
เป็นไงครับ มี
ด้วยนะครับ รองผู้ว่าราชการ
ไทยโคราช และกลุ่มชาติพันธุ์ไทยอีสานค่ะ และช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
โดนสไลด์เนี่ย
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจด้วยค่ะ
เดี๋ยวต้องนับหนึ่งสองสามเพราะว่าคุณนายจะได้ไม่หลับตานะครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เนาะขอบคุณมากขอบคุณมากสุดยอดเลยสุดยอดลูก
ถ่าย
ทองก็ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับขณะนี้เอง 6 กรกฎาคมเนี่ย จากการสังเกตและก็เก็บข้อมูลจะอยู่ที่ประมาณ 10 ถึง 15% นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าช่วงนี้ฝนยังห่างหายอยู่นิดหนึ่งก็รอให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลแล้วก็มีความถี่มากขึ้นเปอร์เซ็นต์การงอกสูงสุดการออกดอกที่จะสะพรั่งเต็มทุ่ง จะมีอยู่ที่ประมาณอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้า ก็คือช่วงประมาณวันเข้าพรรษานะครับ เทศกาลเข้าพรรษาหยุดติดต่อกัน 3 วัน 20 21 22 นะครับ แล้วก็อีกทีนึงคือวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับ ช่วง 28 29 30 สะพรั่งแน่นอน เต็มทุ่งแน่นอน